สวัสดีค่ะป้าออนมาถึงป้าสาแล้วนะคะป้าสาลุงเสือแล้วนะคะ
เอา
ลุงเสือเห็นแต่หลังบ่อยๆโน่นค่ะ
ไปแล้วลาฟ้าไปดำนา
แน่ค่ะป้าสานะคะ
จ้า
ป้าสามีอะไรฝากถึงลุงพลป้าแตนไหมพรุ่งนี้ป้าออนก็จะไปแล้ว
จักจะฝากหยังแล้วก็คือทอดคิดถึงคือเก่าละ
เจ้าอยากได้อีหยังเดี๋ยวข่อยเมื่อข่อยสิเอามาให้
<laughs> จักสิอยากได้หยังแหละ บ่มีหยังล่ะ
เป็นจังไดให้หน้าเจ้าเครื่องหรือยังบอกแน่ฝากไปถึงลุงพลแน่บัดเพื่อลุงพลป้าแตนเบิ่งคลิปนี่
ไถนาบ่ น่าจะครึ่งแล้วล่ะ
น่าจะเครื่องแล้วเด้อลุงพลป้าแตนเลยฟังเอา
ครึ่งแล้วเพราะว่าหน้าไม่ใช่ไผ่ก็ตามว่าแล้วล่ะยังนาหาร่อง นี่อันนี้ก็ทางใต้นี่ก็สิแล้วแล้ว
เอาพี่นางอันก้าอันนี้นั่นก้าอันนี้เขายังนี่
ข้าวเจ้า
พระเจ้าบ่โอ้ยเนาะ
ค่ะก็ อันนี้
น่าจะเป็นเขาดอเนาะ
ข้าวเจ้าสองตา
น่าจะเป็นเขาดอเนาะขอจะมาถอนเอา
ถอนยังก้าวท่านได้ขวบก้าหากระตกวางดำนา
บอพูดถึงน่าจะเป็นข้าวดอบ่ะ
ข้าวเจ้าเลย
ถ้าเป็นข้าวเจ้าข่อยบ่เอา
ข้าวเจ้าสอง
ข่อยมากินข้าวเหนียวค่ะข่อยจะเอาข้าวดอเป็นข้าวเหนียวมาใส
อันนี้ข้าวเจ้าเบิดเลยดำอยู่
่ นี่เด้อค่ะเด้อคุณ FC เบิ่งเอานี่มาฮอดภาษาแล้วป้าออนก็ได้ดำซอยประมาณ
ข้าวเจ้า
2-3 กำนี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิไปเข้าไปดำพูนล่องในในเพิ่นค่ะ
<laughs> ที่แล้วพอดี ไทยนี่แล้วแล้ว
ค่ะ
บันนี้สิไปดำข้าวเหนียวบาทนี่
ค่ะนี่เด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาเดี๋ยวป้าออนก็สิได้กลับบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อ
ดำนาก้อนบาทเนี่ย
จ้านี่นะค่ะเบิ่งเอาค่ะ มาฮอดมาถึงกันแล้ว มาซอยถอนก้าก็ได้เก้ามัดค่ะภาษาเอ้ยก้ามัดนั่นแยกไว้เด้อ คอยมัดแล้วคอยไปตั้งไว้หันละ เจ้าสิเห็นอยู่ดอก แยกไว้ เดี๋ยวมืออื่นคอยเฝ้าไปเฝ้ามา ก็อย่างนี้นะคะป้าออนก็ จะกลับแล้วนะคะจะกลับที่นครพนมแล้วนะคะก็ได้มาช่วยป้าสาลุงเสือเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าน้ำใจนะคะน้ำใจพี่น้องไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณ FC ทุกคนนะคะก็เข้ามาดูเลยนะคะเข้ามาดูคลิปช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะป้าออนนี่พูดจริงทำจริงนะคะ ไม่ได้แต่งสีตีไข่อะไรใส่นะคะนี่นะคะ นานี่ก็ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้าออนก็ได้มาช่วยลุงเสือกับป้าสาดำ ได้นิดนึงนะคะได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าออนก็มาไกลนะคะมาไกล นะคะนี่นะคะ มาถึงแล้ว ป้าสาก็บอกว่าใกล้จะเสร็จแล้วครึ่งแล้วนะคะครึ่งแล้วโน่นนะคะลุงเสือ ไปถึงโน่นแล้ว แต่ที่นาของป้าออนนี่เหลือเยอะนะคะป้าออนก็ นิ่งดูได้ไม่ได้แล้วนะคะต้องรีบมาทำของตัวเองนะคะ เราไม่ช่วยตัวเองก็ เราก็อย่าไปพึ่งคนอื่นนะคะเราก่อนที่เราจะพึ่งคนอื่นเราก็ต้องพึ่งตัวเองก่อนนะคะ มาค่ะตามป้าออนขึ้นรถมาเลยนะคะ
แม่ ที่ชาร์จแบตบชาร์จอ่ะ
ยังมีอยู่ ป้าออนก็จะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นนาลุงเสือกับป้าสานี่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นก้านะคะตรงนั้นก็เป็นก้าข้าวเจ้านะคะ ป้าออนต้องรีบกลับค่ะเพราะว่าเอาข้าวไปไว้ลงสีอยู่นะคะ นี่นะคะตามป้าออนมาเลยเนี่ยกำลังจะกลับแล้ว นี่ก็จะเป็นถนนนะคะถนน หนทางที่เข้ามาในนานะคะ ดูเอาเลยนะคะ
แต่ว่าก็ไปผิดอยู่นะคะพี่น้อง
ค่อยๆไปนะลูกเอ้ยน้องนกยูงค่อยๆขับมาดูนี่นะคะป้าออนให้ดูคนขับนะคะนี่นะคะ
แม่พาก็ไปผิดทางเนี่ย
แม่พาลูกหลงทางนะคะหลงทางเข้านานะคะ ก็เลยต้องเสียเวลาไปอีกนิดนึงนะคะประมาณ 20 นาทีนะคะ
ไม่นั้นไม่เสียเวลาแล้ว
คือหลงทางค่ะนานๆมานะคะก็เลยหลงนะคะ
ปวดโพ่เลย
นี่แหละค่ะเขาถึงได้ว่านะคะหลงทางเสียเวลานะคะ นะคะ หลงทางเสียเวลา หลงติดยอยักษ์ก็ เสียอนาคตนะคะ
อะไรลงติดยา
ก็ให้คุณ FC สังเกตเอาเองนะคะหลงติดยอยักษ์เนาะ นะคะนี่นะคะทางไปนาป้าอ่อน ทางไปนาปู่ผ่องย่าพานี่นะคะ
เอาแม่สะเผืออยู่มองไงสะอุ้ย
สะลุงพลนั่นแหละ
โอ้
นั่นแหละสะลุงพล
สะลุงพลเนาะ ที่มีน้ำน่ะโอ้ยรถขูดอันนี้เอ้ย ไม้ขูดรถมาแล้วพี่น้อง
ก็ทางก็จะลำบากหน่อยนะคะแต่ก็รถก็เข้ามาถึงได้นะคะ
แต่ลูกโดนรถ
แต่ก็ยังว่านะคะก็สงสารรถอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ต้องทำใจเนาะ รถเราก็ซื้อมาก็มาขี่พาเราไปโน่นไปนี่ก็สบายขึ้นหน่อยนะคะสบายขึ้นไม่ใช่ขึ้นหน่อยหรอกค่ะขึ้นสบายดีมากๆเลยนะคะเรามีรถใช้ของเราเนาะ นะคะ เนี่ยก็ใกล้จะออกก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็รีบรีบไปแล้วก็จะรีบกลับมานะคะ
แม่ไม่ค่อยเห็น
ข้างๆถนนหนทางก็น้ำเต็มเลยนะคะ
แม่ออกทางนี้ได้ไหม
ได้
ทางที่เจ้าบอกว่าลัดอ่ะ
ได้ ก็ลองไปดู
มันลัดใช่ไหม
ลัดใกล้ด้วย
เออมันจะได้ประหยัดเวลา
ทางก็ลำบากนะคะลำบากหน่อยๆนะคะแต่ก็มาถึงที่นา อย่างปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นเสียงที่ป้าออนไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ เดี๋ยวป้าออนลงไลฟ์แล้วป้าออนเดี๋ยวป้าออนก็ ลงคลิปแล้วป้าออนก็จะขัดเข็มขัดนะคะรัดเข็มขัดนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ